คือน้องเอาต้นไม้มาฝากนะครับมาให้นะครับ เป็นคู่เขยกันนะครับ ต้นลำซำกับต้นหูกระจงนะครับจะเอามาปลูกที่โคกหนองนา เราจะปลูกวันนี้แหละครับเมื่อคืนนี้กลับมาดึกปลูกไม่ทันนะครับ ก็ยังอยู่ยังอยู่ในถุงอยู่เลยล้มครับลมพัดเมื่อคืนนี้ ลมอันนี้ แพเขาจะจับปลาพรุ่งนี้นะครับผม ก็เลยทำแพไว้กับนานะครับส่วนของผมนั้นเป็นแพที่โยกยอได้นะครับเดี๋ยวคงได้เห็นกันครับวันพรุ่งนี้ นะครับโคกหนองนาต้นนี้ผมที่แรกผมว่ามันเป็นต้น แต่ว่าปลูกที่แรกก็เป็นต้นพยุงนะครับพอมันโตแล้ว น่าจะเป็นประดู่กิ่งอ่อนครับ พยุงก็จะมีบ้างสลับกันไป ยางนาครับตรงนั้นยางนา นะครับปลาถ้าไม่ได้ยินเสียงผมก็จะขึ้นอย่างนี้ฮะ ผมมาที่ปลานะครับ นี่ เดี๋ยวจะให้อาหารนะครับ เห็นว่ามีปลาทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ผสมกันอยู่นะครับ กับบรรยากาศชิวๆนะครับเล็กๆนะครับพวกน้องนาเล็กๆครับผม โอ้พี่น้องครับประสบความสำเร็จอีกแล้วครับบังฮงผมครับผม หลังจากที่เป็นผลนะครับออกผลให้ผมตำแล้วสุกแล้วครับหน่วยนี้ครับเห็นไหมพี่น้อง หน่วยข้างล่างนี่ครับ เหลืองอุ้ยหุยเลยครับผม เออสุดยอดเลย อีกสักประมาณหนึ่งอาทิตย์น่าจะสุกคักครับผม ได้กินบักฮกสุกแล้วนะครับส่วนลูกหน่อยมันก็เป็นเรื่อยๆครับผม ต้นนี้โอเคนะครับ พันธุ์อย่างบุญแขกดำบอกคือ ดำเนินกับบลูครับผมประมาณนี้แหละครับ ตำกระแสบครับผมหน่วยกระย่าวเนื้อกระลาย แถมซุปให้กินอีกต่างหากเลยพี่น้องเอ้ย แจ๋วแจ๋วแจ๋วครับผม ปลูกไว้พอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ยนะครับ ว่างๆมีที่ดินปลูกได้เลยพี่น้อง ปลูกไปพอได้กินครับบักฮุงซุกบักฮุงซุกพี่น้องบักฮุงซุก คักขนาดเลยครับผม นี่ครับหน่วยล่างนี่เด้อครับเด้อหน่วยล่างนี่เด้อนี่ อ่าโอ้มันก็หิวน้ำเนาะ
มันอยู่ไหนแม่
กระป๋อมมากินน้ำว่าซั่น
ของพวกเราหรือเปล่า
ครับบักฮุงโอ้ลมพัดดีขนาดพี่น้อง ปลูกหลายอย่างอยู่ครับพี่น้อง
ของพวกเราหรือเปล่าแม่
ครับบักพร้าวก็ปลูก ผลครับบักฮุงก็ปลูก นี่ครับต้นนี้ก็กำลังสุกได้ครับนี่ต้นน้อยๆนี่ นี่ก็เหลืองเลยนี่ผมเห็นเหลืองแต่เมื่อวานนี้แล้ว นี่ครับ นี่ครับ นี่เป็นหมากครับอยู่ในพันธุ์น่าจะพันธุ์ฮอลแลนด์เนาะลูกวันนี้เนาะ สุกคือกันในอ่อต้นนี้ก็ได้ ต้นนี้มันเหลืองก่อนนี่ ครับพี่น้องจะหน่อยได้กินสุกครับ แจ๋วเลยให้มันสุกคาต้นเลยครับพี่น้อง
สตรอเบอรี่พวกเราก็ได้กินนะพ่อ
แจ๋ว โอเคครับผม
พ่อสตรอเบอรี่พวกเราก็น่ากิน
อืมอันนี้เบิ้งบักฮุงกันครับ ขอบคุณหลายๆด้วยครับพี่น้องบักฮุงซุกบักฮุงซุก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม wangkham family เด้อครับผม บักฮุงซุกครับ ครับตอนนี้เราได้ต้นไม้ยืนต้นปลูกไว้ทำร่มมาเราก็จะปลูกนะครับ ปลูกทดแทนต้นพริกที่มันตุเย่ไปนะครับ เราได้ต้นอะไรนะ มีหูกระจงกับ
ลำซ้ำแต่ไม่รู้ว่าตัวไหนลำซ้ำไหนหูกระจงมันทำไมมันเหมือนกัน
ล่ำซำ นะครับ ไม้ประดับแต่คล้ายกันมากนะครับ
ทำไมมันเหมือนกัน
ใบมันเหมือนกันเลยอาจจะเรียกชื่อ เรียกชื่อจริงๆต้นเดียวกันนั่นแหละเรียกคนละชื่อ ปลูกไว้เป็นร่มนะครับพอช่วงบ่ายนี้แดดมันมาทางนี้นะครับทางทิศตะวันตกเนี่ย จะร้อนมากนะครับ แต่เรามาปลูกตรงนี้แล้วต้นมะละกอเราก็จะไม่เป็นหมากนะ แต่มันยังไม่โตหรอกเนาะต้นนั้นคงเป็นอยู่
ตัวมันใหญ่ตัวนี้เขาตีเย่แบบ
อ่า เอาหลุม
ได้ไหมคะ
กว้างๆเลยครับกว้างๆเลยครับ แต่ไม่เป็นไรยังดินใหม่อยู่มัน ซึมไปได้อยู่แล้ว เดี๋ยวผมเดินมาต้นไม้ก่อนนะครับ ปลูกแล้วครับ คุณอ้อจะปลูกนะครับมือเย็นครับต้นไม้ จะไม่ตุยเย่นะครับ ถ้าใครมือร้อนก็
ตรงเหลืองตัว
มีสิทธิ์ตุยเย่นะครับ โถมครับโถม เอาปุ๋ยมาลองพื้นไหมครับ จริงๆเอา
ไม่ทันแล้ว
เอาขี้หมูมาลองพื้นน่าจะดีกว่า แต่ไม่เป็นไรครับดินเราดินใหม่ครับมันซึม รากมันเดินได้ดีครับ ปลูกเป็นร่มนะครับป้องกันแดดช่วงบ่าย ถ้ามันโตเราก็จะมีที่นั่งเล่นเพิ่ม จากการวางแผนของเรานะครับผม มันแผ่กิ่งก้านสาขาครับต้นนี้ มันปลูกห่างๆกันมา เอาหินไปวางไว้รอบๆหน่อย วางฝั่งนี้น้ำมันจะไหลย้อนกลับมาทางนี้ หินข้างหน้าก็ได้ จะไม่ให้ดินมัน แน่นจนเกินไปนะครับผม เรียบร้อยครับหนึ่งต้นเรียบร้อยแล้ว
เขาบ่อยากวิทย์ เขาบ่อยากวิทย์
เอาไปดินใหม่ลาดไป โอเค ขยับนะครับ
แล้วใครบอกให้กิน
ชิม
มันเปรี้ยวเลย
เอาไทยไทย
มันบ่ได้เปรี้ยว
มันลงให้หน้านะ ครับต้นสุดท้ายแล้วครับผม ต้นที่สี่ครับ เราก็จะไม่ปลูกอะไรอีกแล้วนะครับต่อไปเนี่ย พื้นที่เราหมดแล้วครับ